Mastercard ธุรกิจเสือนอนกิน 11 ล้านล้าน รู้หรือไม่คะว่าบริษัทอเมริกันส่วนใหญ่นั้นจะมีอัตรากำไรเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 10% ค่ะ หรือเรียกได้ว่าถ้ารายได้100เนี่ยเขาก็จะกำไรกันประมาณ 10 บาทนะคะ แต่รู้หรือไม่คะว่ามีอยู่บริษัทหนึ่งนะคะที่มีศักยภาพในการทำกำไรเก่งกว่าค่าเฉลี่ยในตลาดถึง 4 เท่าตัว นั่นหมายความว่าทุกๆ100 บาทที่เขาทำได้เนี่ยเขาจะทำกำไรได้ถึง 40 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ และบริษัทที่เรากำลังพูดถึงอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือ Mastercard นั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะ Mastercard มีมูลค่าธุรกิจสูงกว่า 11.4 ล้านล้านบาทกันเลยทีเดียว อะไรที่ทำให้ Mastercard นั้นมีอัตราการทำกำไรที่เก่งกว่าคนอื่นได้ขนาดนี้ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ช่องลงทุนแมนกันไว้ด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดย TR Cloud ERP สำหรับคนรุ่นใหม่ สนใจข้อมูลเพิ่มเติม www.trcloud.co หากเรานะคะหยิบบัตรเครดิตของพวกเราขึ้นมาเนี่ยนะคะ โลโก้อย่าง Mastercard แบบนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นที่คุ้นตาของใครหลาย ๆ คนอยู่แล้วนะคะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกว่า Mastercard นั้นเขาไม่ได้เป็นผู้ออกบัตรเครดิตโดยตรงนะคะ แต่เขานั้นทำหน้าที่เป็นผู้ให้ license ค่ะ กับบรรดาธนาคารทั่วโลกเลยนะคะ มาออกบัตรเครดิตแบบนี้ให้พวกเราได้ใช้กัน โดย Mastercard นั้นก็จะได้รับเงินส่วนแบ่งจากทุก ๆ ธุรกรรมของการใช้บัตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเดบิตหรือว่าบัตรเครดิตค่ะ เฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ 0.14% ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยฟังดูแล้วอาจจะดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่ส่วนแบ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นรายได้ประจำหรือว่าเป็น recurring revenue ซึ่งอธิบายง่ายๆก็คือไอ้ธุรกรรมหรือ transaction ที่เราใช้ผ่านบัตรเนี้ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลาใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่า Mastercard เองก็ได้รับรายได้ตรงนี้เป็นส่วนแบ่ง 0.14% ของทุกๆ transaction ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ตลอดเวลาเช่นกัน ในขณะเดียวกันค่ะ Mastercard เองก็แทบไม่ได้ออกแรงอะไรเลยนะคะ เขาเนี่ยแค่ทำหน้าที่คอยควบคุมระบบการชำระเงินเท่านั้น ซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ของ Mastercard เนี่ยนะคะก็จะเป็นค่าใช้จ่าย Fixed Cost หรือว่าค่าใช้จ่ายคงที่ค่ะ ที่เขาเนี่ยเอาไปใช้ลงทุนเรื่องของการสร้างระบบการรับชำระเงิน แล้วก็ระบบของฐานข้อมูลนะคะ และนั่นเนี่ยก็หมายความว่ายิ่ง Mastercard นะคะมีธุรกรรมจำนวนมากขึ้นเท่าไหร่ แต่ว่า cost หรือว่าต้นทุนหลักๆเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพราะว่าเป็นการลงทุนแค่ครั้งเดียว รายได้ที่เกิดขึ้นจากธุรกรรมเหล่านั้นเนี่ยนะคะก็จะไหลลงมาเป็นกำไรทันที และนี่แหละค่ะก็เป็นสาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้ธุรกิจของกลุ่มนี้เนี่ยมีศักยภาพในการทำกำไรที่สูงกว่าอุตสาหกรรมอื่นๆ และถ้าถามว่าปัจจุบันนะคะมีผู้ถือบัตร Mastercard เนี่ยมากขนาดไหน ก็ต้องบอกว่าตัวเลขเนี่ยนะคะสูงถึง 2,600 ล้านใบ ซึ่งคิดเป็นจำนวน 1 ใน 3 ของประชากรโลกกันเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้ลองมาดูกันนะคะว่าผลประกอบการที่ผ่านมาของ Mastercard เป็นยังไงกันบ้าง ปี 2020 เนี่ยรายได้สูงถึง 530,000 ล้านบาท คิดเป็นกำไรเนี่ยนะคะ 220,000 ล้านบาทค่ะ ส่วนปี 2021 นะคะ รายได้ก็เติบโตขึ้นมาเป็น 660,000 ล้านบาท กำไรก็เติบโตขึ้นมาเป็น 300,000 ล้านบาท และ 12 เดือนล่าสุดที่ผ่านมานะคะ รายได้เนี่ยก็สูงถึง 750,000 ล้านบาท กำไรเนี่ยก็เติบโตตามมาอยู่ที่ 340,000 ล้านบาท ถ้าคิดเป็นการเติบโตเฉลี่ยของรายได้เนี่ยก็จะสูงถึง 42% ในขณะที่กำไรเนี่ยนะคะเติบโตเฉลี่ยสูงถึง 55% จากตัวเลขที่ได้เห็นเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่า Mastercard นั้นเติบโตแบบก้าวกระโดดขนาดไหนนะคะ และถึงแม้ว่าช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาเราจะเจอกับโควิด -19 เข้ามาบ้างนะคะ แต่สังเกตไหมคะว่าตัวเลขทั้งรายได้แล้วก็กำไรของ Mastercard เนี่ยกลับเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าการใช้ธุรกรรมบนบัตรเครดิตเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเจอล็อกดาวน์ออกไปไหนไม่ได้ แต่การใช้จ่ายเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกออนไลน์แล้วก็จ่ายด้วยบัตรเครดิต มันก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องเช่นกัน และนั่นก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่าทำไม Mastercard นั้นถึงยังรักษาระดับการเติบโตได้ดีแบบนี้ และสิ่งเหล่านี้นะคะก็สะท้อนมานะคะในตัวของ Market Cap หรือว่ามูลค่ากิจการของตัว Mastercard เองค่ะ ที่ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะปรับตัวขึ้นมาสูงถึง 6 เท่าตัว ปัจจุบันเนี่ยนะคะ Mastercard มี Market Cap หรือว่ามูลค่ากิจการสูงกว่า 11.4 ล้านล้านบาทไปแล้ว เรียกว่าเป็นธุรกิจเสือนอนกินที่กินนิ่มแล้วก็โตอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ฟังดูแล้วอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่ง อยากจะลงทุนเป็นเจ้าของกิจการของ Mastercard กันบ้าง ถามว่าทำได้ไหม ก็ต้องบอกว่าณวันนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกิจการที่มีความแข็งแกร่งระดับโลกกันได้แล้วนะคะ ผ่านการเข้าไปลงทุนในหุ้นของ Mastercard นั่นเอง ซึ่งสำหรับใครที่ถนัดออกไปลงทุนต่างประเทศเองก็เข้าไปลงทุนในหุ้น Mastercard ได้ แต่ถ้าใครเนี่ยนะคะอยากจะลงทุนผ่านกองทุนรวมตอนนี้เนี่ยหนึ่งในกองทุนที่เลือกลงทุนใน Mastercard ก็คือกองทุน Mega 10 ของทางบลจ.ทาลิสนั่นเอง ท่านไหนสนใจรายละเอียดนะคะ ก็เข้าไปอ่านหนังสือชี้ชวนสำหรับกองทุนนี้ได้ หรือว่าติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ Finnomena ค่ะ